สวัสดีครับ เช้านี้อีกคันหนึ่งนะครับ โช้คฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นของตัว ISUZU TFR นะครับ ISUZU TFR นะครับ นะครับลูก ช่างเรากำลังติดตั้งนะครับ นะครับ นี่คือตัวโช้คครับ โช้ครุ่นนี้ ใช้งานทนทานครับ หลายปีครับ ครับ วันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ ในช่างเราก็ดำเนินการติดนะครับ เราจะมีติดตัว ล็อกบนนะครับ นี่นะครับ ตัวบน นะครับ ติดเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ในตำแหน่งที่ ไม่ต้องเจาะอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องเจาะรูครับ มีเหล็กเพจบน เหล็กเพจล่างนะครับ
อันนี้ไม่ได้อยู่
ตรงรุ่น ถูกแบบนี้แหละ อ่า ครับ ถ้าใส่สลับข้างนะครับ ตัวนี้ใส่ให้ถูกข้างนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวล็อกนี่ด้วยนะ ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกหัว ครับ ใส่เสร็จล็อกหัว
อันนี้ลุงดันแล้วใช่ปะ
อ่ะ ดันแล้ว นะครับ มันจะมีเทคนิคพิเศษนิดนึงนะครับ โช้คแต่ละตัวก่อนที่จะใส่ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ช่างทุกคนต้องรู้นะครับ เพราะไม่งั้นฝากระโปรงหักนะครับ อ่ะ ถอดหัวออกก่อน โอเค ครับ อ่ะ ใส่ตัวล็อกเลย ใส่ตัวล็อกเลย มีตัวล็อกหัวหัวโช้คนะครับ ดันเข้าไปเลย ดันทางไหน ดันหัวลงล่าง ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาปลายหัวลง เออ ปลายลงล่างหัวขึ้นบน ปลายลงล่างหัวขึ้นบน ลองดันนี้
ไปแย่หรอ
อ่า หัวมนมันจะออกนอกอ่ะ เห็นป่ะ ดูดีๆ เออ เนี่ยมาดูทางเนี้ย อันเนี้ยนะ มันจะมีหัวมนออกนอก